สวัสดีค่ะทุกคน หนึ่งสามสาม cactus มาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมา นี่ค่ะ เดี๋ยวยกให้ดูก่อน จะมา จะบอกว่าอะไร มา มา มาขยายพอร์ตค่ะ คืออย่างที่ความเดิมตอนที่ ห้าสิบแปด อี พี ที่ ห้าสิบแปด ค่ะ ที่ว่านะบอกว่า เอ่อ มันแน่น มันล้น จนมันเบียด จนมันไม้เพาะเมล็ดที่มันฟูขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เราจะทำยังไงให้เขาโตต่อ แล้วก็ เอ่อ ให้เขาไม่ ไม่ ต้นไม่เล็ก ไม่ ไม่เสียหายไปอะค่ะ เพราะว่าอัตราการได้ด่างนี่เยอะมากเลยค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวน่าจะมาทำให้ดูต่อจากคลิปที่เปิดถุงเพาะเมล็ดค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปทำดู นี่สมาชิกในบ้านค่ะ เห็นไหมอ่ะค่ะ อันดับแรกก็อาจจะต้องมีตัวช่วยนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็อาจจะใช้แบบพวกด้ามมีดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ค่อยๆตัก ค่อยๆช้อนเขาขึ้นมา ก็วัสดุอุปกรณ์ก็มีเนี่ยค่ะ ดินปลูกที่ว่าใช้เพาะเมล็ดหรือจะใช้ปลูกก็ได้ค่ะ เพราะว่าต้นเขาเริ่มงอกเริ่มอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้พีชมอส แล้วก็มีซาตากจีค่ะ แล้วก็ออสโมโคส เดี๋ยวเอาไว้โรยตอนที่วางต้นไม้เสร็จอะค่ะ มาค่ะ เริ่มเลย นะคะจะค่อยๆดึงอันที่เขาดันขึ้นมานะคะ ใช้อันนี้ช่วยหน่อยก็ได้ นี่ค่ะ ต้นเขาเริ่มแห้งละ ก็คือแค่จับเขามาเรียงในพอตใหม่อะค่ะ วางลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาดินมากบหรืออะไรมากมาย ก็แค่วางลงไปอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะไอ้นี่ลากลงไปเอง เนี่ยค่ะ ก็กดเขาให้ ให้ ให้เขาไม่เป็นภูเขา <laughs> วันนี้เงียบหน่อยนะคะ เพราะว่านาเอาอุปกรณ์มาทำที่บ้าน ก็เลยจะไม่มีเสียง sound effect น้องไก่ เพราะถ้ามีเสียงไก่ก็น่าจะตลอดทั้งคลิปอีกอะค่ะ <laughs> ก็เลยเกรงใจที่เข้ามารับชมค่ะ ก็เลยเอามาทำให้ดูที่บ้าน พอดีวันนี้เป็นวันหยุดด้วยค่ะ นะก็เลยช่วงกลางวันกลับเข้าบ้าน เพราะว่าอยู่สวนร้อนมาก วันนี้แดดร้อนมาก ก็เลยขนอุปกรณ์กลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูกันนะคะจับเขาเอียงๆเลียงๆลงไป ถ้าเราแยกพอตหนึ่งไม่พอ เราก็เพิ่มเป็นสองพอตนะคะ วันนี้นะก็เอาดินมาเพิ่มสองพอตเผื่อไว้ค่ะ พอ ใช้ถุงเหมือนเดิมนะคะ นัทก็จะเอากลับเขาลงไปในถุงเหมือนเดิมเหมือนตอนเพาะเมล็ดอะค่ะ แล้วก็ เติมน้ำ เพราะอันนี้มันยังไม่ได้แช่ เหมือนพอตเพาะเมล็ดนะคะ มันก็จะเติมน้ำเยอะหน่อย ให้เขาดูดเข้าไป คือเลี้ยงเหมือนในเพาะเมล็ดเลย ลอยนิดนึง เพราะว่า ไอ้ กาบมะพร้าวน่าจะยังไม่ชุ่มไม่ชุ่ม แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเขาก็ชุ่ม ก็มัดถุง เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อน ลอยเป็นกระทงเลย มาค่ะ ทำอีกพอตหนึ่งดีกว่า จะได้ง่ายๆ นี่ยกมาเลย แล้วก็วางลงไป แล้วเราก็ค่อยๆ แบะเขาออกมา นั่นแหละค่ะ ก็เป็นวิธีขยายพอตนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ไม่ยากเลย ก็ลองเอาไปทำกันดูค่ะ พอตนี้ก็เลย เบาบาง ก็โตได้อีกเยอะค่ะ ก็ ลองไปทำกันดูค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ หนูชื่อฝอยทอง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ